สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาที่ อำเภอเพ็ญนะครับ อุดรนะครับเราได้แวะมาที่คำชะโนดนะครับ มากับทีมงานพี่พจน์ยโสนะครับ ก่อนที่เราจะไปติดตั้งเครื่องเสียงที่วัดนะครับ ผม วันนี้ก็เอาบุญมาฝากนะครับ ช่องพี่พจน์ยโสนะครับยังไงก็ทำบุญด้วยกันนะครับ ท่านใดที่ซื้อเครื่องเสียงของตองไทยสะเทือนกับทีมงานพี่พจน์ยโสนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปทำบุญกันนะครับ ยังไงก็ได้บุญด้วยกันนะครับงวดนี้น่าจะถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนโอเคนะครับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปที่วัดอำเภอเพ็ญเลยนะครับ สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดโพสีแก้วอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าชุดนี้นะครับเบส18 กลาง 15 นะครับ2คูณ2ชุดนี้ 32,900 ดังถูกใจหลวงพ่อแค่ไหนนะครับ ชุดนี้ไม้อัดแท้ทั้งเซตเลยนะครับ สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่วัดโพสีแก้วจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาดูนะครับว่า ตอนนี้นะครับใช้ไมค์ ลอยนะครับหลวงปู่บอกว่าเสียงดีไหมได้ไกลแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์ลอย2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ปากประตูวัดนะครับ เสียงที่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับเช็คทดสอบนะครับ ชุดนี้จะเป็นไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับ เบสจะเป็นตัว 18 นิ้วขอบเหล็กนะครับ1,000 วัตต์แล้วก็จะเป็นเสียงกลาง 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้วตัวนี้ก็อยู่ที่1,000 วัตต์เหมือนกันนะครับ ได้2ใบนะครับ ตัวนี้พร้อมขาตั้งนะครับ แล้วจะเป็นขอบเหล็ก ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นไม้อัดแท้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ลองไมค์ให้หลวงพ่ออยู่เนาะตอนนี้ครับ ชื่อ ตัวนี้นะครับ อาจจะมืดๆหน่อยๆนะครับ เช็คทดสอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบเหล็กนะครับ ขอบเหล็กเลยนะครับ แถมทั้งหมดนะครับ rack mixer นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ยังเหลือช่องใส่ไม้สายให้หลวงพ่ออีก2ช่องนะครับผม แล้วก็จะเป็นไม้ลอยคู่นะครับ <laughs> ครับ แล้วก็ power 2 ตัว pre cross 1 ตัวนะครับปลั๊กโหลดไฟนะครับ แล้วก็สแกนลายหน้าตู้ได้เลยนะครับต๋องไข่สะเทือนนะครับ ตัวนี้เบอร์โทร 0931178684 นะครับ ตอนนี้ก็ ฝากด้วยนะครับ ยังไงก็โทรเข้ามาหลวงปู่จ่ายตังค์เรียบร้อย <laughs> โอเคนะครับ ติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ 32,900 บาทนะครับ แถมไมค์ลอย1คู่นะครับ แล้วก็จะมีมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ 6 ช่องนะครับ เล่นไมค์ได้4ช่องนะครับ ช่อง 3 4 จะเล่น เสียงเพลงนะครับผม ได้ปลั๊กโหลดไฟนะครับ แล้วก็ cross power 2ตัวนะครับ เอาเบาๆนะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อบอกว่าดึกแล้วชาวบ้านแตกตื่นนะครับ <laughs> สัมภาษณ์หลวงพ่อเลยนะครับ ถูกใจนะครับ หลวงพ่อ
ถูกใจถูกใจ
ขอบคุณครับ
เจริญพรเจริญ
ครับขอบคุณครับลูกค้าท่านใดอยากได้แบบหลวงพ่อนี่นะครับ 32,900 นะครับ โทรเข้ามาหาผมได้เลย สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนครับวันนี้ผมบุกที่วังสะพุงนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ผมต้องใครสะเทือนกับทีมงานพี่พจน์ยโส วันนี้มาวันที่ 19 นะครับ 19 มีนาคมมากับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับที่บ้านผู้ใหญ่นะครับว่าเสียงชุดนี้นะครับ เริ่มต้นจากแค่ 14,900 บาท เสียงจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ให้เอาไมค์กับมิกมาลองนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าชุดนี้หน้าตะแกรงสี ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่บ้านผู้ใหญ่นะครับ จังหวัดเลยนะครับวังสะพุงนะครับ ชุดนี้นะครับ 14,900 เท่านั้นนะครับ ผมรีบถ่ายวิดีโอตอนนี้ฝนกำลังจะลงนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ท่านใดอยากได้แบบของผู้ใหญ่นะครับ โทรเข้ามาได้นะครับ 0931178684 นะครับผม
สานต่องานเต็มที่
สัมภาษณ์ก่อนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวฝนจะตกนะครับ ถูกใจนะครับผู้ใหญ่
ครับ
โอเคครับ ยังไงอยากได้แบบนี้นะครับ โทรเข้ามานะครับ 0931178684 ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าตะแกรงดำนะครับ กูปรินเตอร์ให้เรียบร้อยทั้งเสียงเบสและเสียงกลางนะครับผม ตัวนี้พร้อมเสาตั้งเป็นเหล็กนะครับ หูจับของผมก็จะเป็นเหล็กนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเพจเหล็กสเปคคอนอย่างดีนะครับ ลูกค้าท่านใดโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านก่อนแล้วค่อยเก็บเงินกันนะครับผม ยังไงก็ นะครับ วันนี้เดี๋ยวไปต่อกันที่อำเภอเพนนะครับ โอเค ชุดนี้จะได้ปี1ตัว power 1ตัวลืมไปนะครับ ผู้ใหญ่เอาตัว mix มาลองนะครับกับไมค์นะครับ mix ตัวนี้ก็อยู่แค่ 2,250 แล้วก็ไมค์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,590 บาทแค่นั้นเลยนะครับ ไมค์ลอยคู่นะครับได้100 เมตรเลย โอเค ยังไงก็ฟังเสียงกันยาวๆนะครับ
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล